ผลงานรอบหัวค่ำครับผมเบ็ดโฟมครับหรือว่าเบ็ดป่อมครับนี่ครับผม หลักฐานคาปากเลยครับ นี่ครับ อะยะสินเลยครับผม เบ็ดโฟมครับผมเน้นปลาไหลนะครับปลาคอครับผม นี่กับปลาคอใหญ่หกโตครับผมอันนี้บบบใต้ครับตัวเป็นขังไว้ครับ แล้วก็นี่อื้อหือที่เด็ดแห้งครับผม อันนี้ผมจะเอาไว้ต้มครับผม ไว้ต้มมื้อแลงสี่โตนี่แยกไว้ครับเนาะเดี๋ยวค่อยนับใส่กันนะพี่น้องทั้งหมดจากโตเด้อ อยู่นั่นหกนะพี่น้องเนาะในถังอ่ะหก อยู่นี่เอาไว้ต้มนี่สี่เจ็ดแปดเก้าสิบครับเป็นสิบเลยนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามปลากระสูบก็ได้ครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง บูสามสิบสาม สามสิบสี่สามสิบสี่โตครับผมรอบแรกครับหัวคำ โอ้โห โคตรปัวพี่น้องเอ้ยดู โคตรปลาไหลครับนี่ เหมือนปลาลั่นนะพี่น้องปลาเบ็ดครับดูครับเนี่ยสายเบ็ดยังอยู่เลยครับเนี่ย ยังบริตัดออกครับ สายเบ็ดยังคาปากอยู่เลย จากโต๊ะก็ยี่สิบสี่ป่ะ ยี่สิบสี่หรือสามสี่บ่เราลืม สามสิบสี่มั้งครับ เออเนาะ จากใครหันนับไปยี่สิบสี่หรือสามสี่เนี่ย <laughs> ลืม <laughs> อุ้ยเด็ดครับ หุ่นหก นี่อีกสี่ สิบ สามสิบสี่เลยเนาะเอ้าโอ้ยนับไหมลืม สิบแล้วเนาะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโอ้ยพี่น้องตัวนี้ นี่คักเลย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสิบสี่ สามสิบสี่ครับพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวเฉพาะปลาเฉพาะปลาเขาต้องอยู่หันหกเนาะเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ได้ปลาคอกับปลากระสงแล้วก็ปลากระสูบครับสิบสามโตครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบเอ็ด อู้ปลาไหลยี่สิบเอ็ดโตครับผม อาด เดี๋ยวอันนี้จะ พาทองหั่นไว้ขายมืออื่นครับโลละสามร้อยครับพิกัดตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชรครับ คั่วให้พร้อมพร้อมแกงพร้อมผัดเผ็ดครับ อือหือส่วนปลาคอนี่ก็เป็นเป็นโลร้อยห้าสิบครับ หั่นแล้ว นี่มันก็สดๆให้พี่น้องบ่ได้ตายไอ้บ่ได้อืดเด้ โลละร้อย ตัวตายตัวเป็นโลร้อยห้าสิบ ปลาไหลเฮ็ดให้แล้วโลสามร้อยครับ อือหือเด็ดอีหลีครับผม พี่น้อง จักโลโอ้โห บ่ต่ำกว่า ผมว่าต้องมีห้าโลแล้วครับทั้งหมดเนี่ยเฉพาะปลาไหลนะครับ ยี่สิบสี่ตัวครับบิ๊กบิ๊ก เดี๋ยวหาตัวใหญ่กว่าหมู่ให้เบิ่งก่อน นี่ เอฟเอฟอนาคอนดาหูเมือกมันออกลาย ปลาไหลใจเสาะพี่น้องปลาไหลบ้านผมถึงยามเว้นเด้อครับเด้อช่วงหัวค่ำครับประมาณสี่โมงแลงห้าโมงแลงครับกำลังกินเลยครับ กำลังถืกดีอันนี้แหวกใส่ในคลองนะครับบ่ได้ บ่ได้หยอดรูเลยพี่น้องมันเป็นคลองใหญ่แล้วเป็นปลาโกกปลาผักตบนะแหวกหญ้าแล้วใส่เลยครับเหยื่อ เนื้อไก่ครับเนื้อไก่สดครับหั่นหั่นแล้วก็เกี่ยวเลยครับเกี่ยวคือไส้เดือนเหือเกี่ยวทบไปทบมาก็ได้ครับ เด็ดอีหลีเหลือรอบกลางคืนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อแลงสามทุ่มสองสามทุ่มจะไปยามอีกแล้วก็มื้ออื่นเช้าอีกครับเดี๋ยวมื้ออื่นจะสรุปยอด รวมสามสามรอบนะครับนะเดี๋ยวรอบแรกให้เบิ่งก่อนครับสามสิบสี่ตัวครับผม เบ็ดทั้งหมดจากหลังวะ เกือบหกสิบหลังครับผม เบ็ดเกือบหกสิบหลังครับประมาณห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดหลังอะ สุดยอดเลย อือหืออะยะอะยะเลยครับ